เขาจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อน คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม 10ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุน้ำ เป็นคนขยันอดทน บ้างาน ชีวิตมีแต่งานกับงาน เรียนรู้ ขยัน ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ มีความจริงใจ เป็นคนพูดเพราะ รู้จักคนเยอะ ชอบเข้าสังคมก็ได้นะคะ Network Connection ค่อนข้างดี เป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัว เป็นคนที่ไม่โผงผาง ไม่โวยวายใครนะคะ แต่เก็บซ่อนอะไรบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ อาจจะเป็นความรักก็ได้ โสดมาสักพัก โสดไม่ได้ เปิดใจให้ใคร ล็อกใครไว้ หรือว่าคิดถึงใครหรือเปล่านะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่หยุดนิ่งชะงักงันในตัวของคุณนะคะ แล้วก็ชีวิตค่อนข้างจะทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณเขาคือใครนะคะ ใครที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณ สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 9ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำ เป็นคนที่มีเสน่ห์ บุคลิกดี วางตัวดี แต่งตัวเก่ง เป็นคนที่เนี๊ยบนะคะ รู้จักคนเยอะ network เยอะ หรือว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่ในสายงานหรือว่าแวดวงเดียวกัน เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน เพื่อนของเพื่อนกลุ่มเดียวกันก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ยอมคนไม่ยอมใคร เป็นคนดื้อเงียบ เป็นคนขี้หึงขี้หวง เป็นคนที่มีทิฐิมีอีโก้เป็นของตัวเองนะคะ ยามจะอ่อนก็อ่อนมากๆ น่ารักสดใส มีความจริงใจนะคะ แต่ถ้าบางเรื่องราวที่จะไม่ยอมก็คือไม่ยอมเลยนั่นเอง ระหว่างคุณกับเขาน่าจะรู้จักกันแล้ว บางคนถ้าไม่ได้คบก็อยู่ในแวดวงใกล้เคียงกันพอผ่านหูผ่านตากันมาอยู่ แต่บางคู่ก็อาจจะเป็นคู่ที่เคยแวะเวียนเคยจีบกันบ้าง เคยพูดเคยคุย หรือว่าเคยสนิทสนมกันมาบ้างแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะทำไมคนคนนี้ถึงจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปในทิศทางไหน 8ไม้ความก้าวหน้าพัฒนานะคะ ไปอีก step หนึ่งนะคะ The Fool การเริ่มต้นใหม่ความเป็นอิสระนะคะ ไม่กลัวนะคะ ลุยนะคะ หนักแน่นมั่นคง หยุดอยู่ที่กันและกัน ดูแล take care ใส่ใจ เป็นที่พึ่ง ที่ปรึกษาพูดคุยนะคะ เซอร์ไพรส์นะคะ บางเรื่องราวที่ไม่รู้มาก่อน ก็ถึงเวลาที่จะได้รู้แล้วนั่นเอง ความลับที่อยู่ในใจของเขานะคะ เฉลย เปิดเผย สารภาพนะคะ เขาคนนี้คือคนที่แอบชอบคุณอยู่ หรือหากว่าชอบพอกันอยู่แล้ว ก็ยังคงชอบอยู่ ยังคงรู้สึกดี แล้วความรู้สึกก็ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้หากสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จีบกันอยู่ คุยกันอยู่ สนิทสนมกันอยู่ แต่ก็มามาหายหาย ถึงเวลาแล้วที่เขาจะเข้ามาแบบจริงจัง เข้ามาแบบชัดเจน กล้าที่จะเริ่มต้น หรือว่ากล้าที่จะสารภาพความรู้สึกของเขามากขึ้น ไม่ได้ห่างไกลกันมากนะคะ มีความ อยู่ในแวดวงเดียวกัน แวดแวดเวียนเวียนได้พบได้เจอกันอยู่นะคะ แม้ไม่ได้สารภาพก่อนหน้านี้ บางทีอาจจะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้ หรือว่ารู้จักคนเยอะนะคะ ต่างคนต่างรู้จักคนเยอะ หรือว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจก็ได้ ดูท่าทางท่าทีของคุณอยู่ ตอนนี้เหมือนกับว่า ไม่อยากจะนิ่งแล้ว บางทีอาจจะมีใครคนอื่นเข้ามาจีบคุณด้วยนะคะ พลังงานของคู่แข่งก็เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน หากว่ามีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาสนิทสนม เข้ามีคู่แข่งหัวใจ จึงเป็นสาเหตุที่เขาจะไม่นิ่งอีกต่อไปแล้วนะคะ จะต้องแสดงออกอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อแสดงตัว เพื่อแสดงความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณนั่นเอง หากก่อนหน้านี้ดูเพลย์บอยดูไม่ชัดเจนนะคะ หลังจากนี้สิ่งที่เขาจะแสดงให้คุณได้เห็นก็คือความมั่นคง ความเป็นผู้ใหญ่ ความหนักแน่นในจิตใจ ความชัดเจนในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ แต่หากว่าคุณมีคนที่อยู่ในใจเราก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนิ่งเงียบ คุณรู้สึกดีต่อเขา คุณยังคงรอคอยเขาอยู่ ก็มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนที่คุณมีปัญหามีประเด็นด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะปัญหาที่เกิดจากความหึงหวง คุณหึงเขา เขาหึงคุณ คุณนิ่งเงียบ คุณไม่ได้บอก คุณประชดก็ได้เหมือนกันนะคะ เขานั่นเองคือคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณ เพราะว่าการแสดงออกของเขา ความชัดเจนของเขาจะทำให้คุณเองก็กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเช่นกัน เขาจึงเป็นคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณ ต่างคนต่างเก็บนิ่ง ต่างคนต่างเก็บเงียบความรู้สึกที่แท้จริงที่มีต่อกันอยู่ ในเมื่อคนหนึ่งกล้าที่จะเริ่ม อีกคนหนึ่งที่มีความรู้สึกเช่นเดียวกัน หรือว่าความรู้สึกที่ตรงกันก็พร้อมที่จะตามนั่นเอง ชีวิตของคุณจึงจะเปลี่ยนไป เพราะว่าคนที่อยู่ในใจของคุณกำลังจะชัดเจนกับคุณนั่นเองนะคะ